สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้เจอกับอุ๋มอิ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้อุ๋มอิ๋มค่ะอยู่ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ สาขาบางพลีสาขา2นั่นเองนะคะ ใครที่ดูเป็นรถยนต์มือสองคุณภาพดีนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ สามารถแวะเข้ามาได้ เพราะว่าที่นี่เรามีรถ 200-300 คันค่ะ รวมไปถึงนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะโปรเฉพาะสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะเฮียใจดีช่วยผ่อนให้นะคะถึง 5 งวดด้วยกันเดือนละ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะ เราใจดีช่วยผ่อนให้ทุกเดือนเลยเดือนละ 3,000 บาท นานถึง 5 เดือนนั่นเองค่ะ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถนะคะทัก inbox เพื่อขอรับโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ก่อนได้ หรือถ้ามองหาเป็นรถรุ่นไหนอยู่นะคะ สามารถทัก inbox เข้ามา หรือพิมพ์รายละเอียดรุ่นรถที่คุณต้องการเนี่ยดูได้เลยใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะแน่นอนค่ะคลิปนี้นะคะ เรามีในส่วนของตัวรถ 1 คันที่วันนี้จะมาแนะนำใครมองหาเป็นทางค่ายฝั่งญี่ปุ่นนะคะ จากทาง Toyota นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาด และที่สำคัญคลิปนี้ค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญเรามีพี่เซลล์นะที่จะมาแนะนำในส่วนของตัวข้อแตกต่างนะคะ รวมไปถึงข้อดีนะคะ เราก็ในส่วนของข้อแตกต่างจากตัว Toyota รุ่นนี้เนี่ยนะคะ ว่าข้อดีเป็นยังไงจุดเด่นตัวชูโรงตัว Toyota คันนี้เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเรียนเชิญพี่เซลเลยละกันค่ะเรียนเชิญพี่เซลเลยพี่ตอนนั่นเองเย้
อ้าวสวัสดีด้วยครับ สวัสดีมิรัก
สวัสดีค่ะ
แฟนเพจแฟน YouTube นะครับ ก็วันนี้เรามาเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
เรามาแนะนำรถ
พิธีกรคู่
นะไปเรื่องของกู
ค่ะ
แล้วก็มาแนะนำรถแบบเปรียบเทียบให้ดูว่ารุ่นนี้จริง ๆแล้วเนี่ยเขามีจุดเด่นของเขาก็คืออะไร
ค่ะ อ่าฮะ อ่า
และจุดด้อยของเขาเนี่ยคืออะไรนะครับ
ค่ะ
ด้านหลังของผมนะครับ ก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Toyota นะครับ Camry นะครับ
ค่ะ
2.0G
อ่าฮะ
นะครับ 2.0G รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจุดเด่นก่อน
ค่ะ จุดเด่นของตัวโตโยต้าคันนี้
จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ คือถ้าเป็น Camry รุ่นอื่นเนี่ยคือจะไม่มีไฟ daytime
อ่า
นะครับ คือจะไม่มีไฟ daytime ด้านนี้นะครับไม่มีแน่นอน
ค่ะ ก็คือเพิ่มไฟ
นะ ใช่ฮะ คือแบบน้องอิ๋มคือแบบประมาณว่าออกมาตั้งแต่ปี 06 จนถึง 10 เนี่ย
ค่ะ
จะไม่มีนะครับแต่ว่ารุ่นนี้มีแล้ว
ไม่มี อ๋อ
นะรุ่นนี้มีแล้วนะเราก็เปลี่ยนดีไซน์ เป็นดีไซน์ตัวใหม่นะครับ กระจังโครเมียมอะไรอะไรก็ว่าไปมีไฟตัดหมอกแบบนี้ดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้
อืม ก็คือเขาเปลี่ยนดีไซน์กระจังหน้าข้างหน้าใหม่ใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่ครับเปลี่ยนแบบหมดเลยนะครับแต่ที่สำคัญไป
นี้
อันดับแรกเลย
ค่ะ
ในเรื่องของจุดเด่นรุ่นนี้บอกกันเลยว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่
อ่าฮะ
เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นในรุ่นในส่วนของ VVTi-W
ค่ะเป็นยังไงไอ้ที่ว่ามาเนี่ยพี่ต่อคะ
ซึ่ง นะฮะหนึ่งคือ ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม
อ๋อประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม
นะ ใช่แล้วก็ตามด้วยว่าถึงแม้ว่าประหยัดน้ำมันเนี่ยแต่ว่าแรงบิดหรือว่าใครที่ต้องการความเร็วที่มากขึ้นเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
ตัวนี้บอกเลยว่าแรงแล้วก็ประหยัดด้วย
อ๋อ
สามารถสั่งได้นะใครที่ไม่เคยเห็นนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็น VVTi-W เดี๋ยวเราเปิดให้ดู
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะแล้วเปิดให้ดูนิดนึง
อ่ะ
เดี๋ยวให้มาดูพร้อมๆกัน
มาค่ะตากล้องก็มาใกล้ๆนะคะ
นะครับ ตัวนี้จะเป็นในเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับที่เป็น VVTi-W
นี่ใช่ไหม
นะใช่ในส่วนของปี 2015 นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ตัวเก่าเนี่ย
อืม
ฝามันจะเป็นฝาเต็ม
ค่ะ
เป็นฝาบอลธรรมดา
ก็คือปิดไอ้นี่ลงมาใช่ไหมอ่ะ
ใช่ แต่ว่าตัวนี้คือเป็นตัวใหม่แล้วซึ่ง
ตัวใหม่
ประหยัดนะครับ
ก็คือประหยัดแล้วก็
ใช่
แรงกว่าเดิม
ใช่ครับผมนะ
อ่า
ตัวนี้เรียกว่าเนี่ย อันนี้คือข้อเด่นของรุ่นนี้เลยนะลองดูแล้วกันนะฮะในส่วนของเครื่องยนต์ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์รอบๆกันก่อน
ก็คือ อ่ะไปค่ะ
นะฮะเดี๋ยวให้น้องหมิมพาไปนะครับ ดีไซน์ด้านข้างนะครับแบบนี้ไฟ
ไปค่ะด้านข้าง
โปรเจคเตอร์ทุกอย่างมีครบหมดนะครับล้อแม็กก็เปลี่ยนลายใหม่
ล้อแม็ก ก็จะเป็นทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะคะเป็นแบบซี่เล็กๆอะไรอย่างนี้อ่ะ
ใช่ครับเป็นใหม่เลย ใช่ครับแบบนี้ นะฮะยาวไปด้านหลังเลยครับผมเชิญเลย
กระจกมองข้างก็มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวอย่างนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูชมรอบคันคันนี้ปี 2015 ใช่ไหมมาค่ะนะคะอย่างนี้ ตัวนี้นะคะ Camry นะคะคันนี้นะคะก็ด้านหลังก็มีในส่วนตัวเซ็นเซอร์นะคะ4จุดด้วยกันนะจ๊ะ นี่นี่นะคะ และพี่ต่อค่ะแล้วส่วนด้านท้ายด้านหลังฝากระโปรงเนี่ยแตกต่างไปจากเดิมไหมหรือว่าไม่
ด้านท้ายนะครับบอกก่อนเลยว่าถ้าเทียบกับปีโฉม 06
ไฟนี่ไงค่ะแต่ ค่ะ
จนถึง 10 11 12 เนี่ยก็คือจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
นะครับคือเราต้องบอกว่า Camry เนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด 3 เวอร์ชั่นหลักๆ หรือ 3 โฉมนะครับก็จะมีโฉมแรกนะครับเป็นไฟกลม
อือฮึ
2 อัน
อ่ะ
ตามมาด้วยไฟตัว C
ค่ะ
นะครับไฟตัว C ก็คือเป็นไฟตัว C ไฟตัว C จะมี 2 รุ่นคือเป็นไฮบริดกับไม่ไฮบริด
อือฮึ
นะครับตามบอกมาก็จะเป็นไฟท้ายเต็มแบบนี้แหละกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบบางคนก็เรียกว่าเป็นกระจังหน้าแชมป์เพราะว่ากระจังหน้ามันใหญ่
ไฟแบบนี้ อ่าฮะ
นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนดีไซน์ขึ้นมาจากโฉมปี 2014 ต้นปี
ค่ะ
นะเปลี่ยนมาหมดเลยทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็
อืม
ด้านท้ายเนี่ยจุดเด่นเลยคือไฟด้านหลังเขาจะเป็น
ไฟ
LED หมดแล้ว
อ่า
เป็นไฟ LED หมดแล้วนะครับแบบนี้เลยคือเปลี่ยนเลยแหละคือเปลี่ยนเลย
อ่า อืม
นะแบบนี้เลยคือแบบสวยมากนะสำหรับรุ่นนี้นะครับอ่ะ
ค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านใน
ไปดูด้านในกันเชื่อว่าต้องมีเป็นตัวแบบจุดเด่นเป็นตัวชูโรงที่เขาเปลี่ยน
ใช่ ใช่ครับ
Camry รุ่นนี้อีกอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวให้น้องหมิมเชิญเลยครับผมอ่ะ
ค่ะ
ทีมงานเชิญครับ
ค่ะ
ลองดูนะฮะ แบบนี้เลย
อ่าฮะ
มาด้านในนะครับ
นี่ นะคะ แต่ความตามสไตล์ของ Camry เนี่ยคือจุดเด่น Camry คือเขาจะเหมือนแบบเป็นความ luxury ดูภายในจะดูหรูหราด้วยความเป็นคือเขาออกรถมาเป็นแบบ
ใช่ครับ
segment นั้นก็จะดูหรูหรานิดนึงอ่ะ
ใช่ครับ
ภายในก็จะเป็นฟังก์ชันครบครันแบบนี้แล้วก็แต่งด้วยความเป็นแบบลายไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้พี่ต่อนะอะไรที่เป็นจุดเด่นของคันนี้บ้างเลยหลักๆในภายในรถคันนี้
ครับ จุดหลักเลยนะครับคือถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
คือไอตัวแผงลายไม้เนี่ย
อ่ะ
ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะเป็นลายไม้แบบ ถ้าภาษาบ้านๆคือแบบอาจจะดูมีอายุไปนิดนึงดูแก่ใช่ไหม
ดูแก่ อ๋อไม้โบราณ
ใช่เป็นโบราณนิดนึงนะครับ แล้วก็คอนโซล
อ่ะ อ่าฮะ
ของเดิมเนี่ยคือมันจะเป็นโค้งๆเต็มๆมันจะ
เป็นแบบเป็นไอ้นี่ไปเลย
แบนๆไป
อ่า
มันจะไม่มีแบบนี้ขึ้นมาอันนี้คือเปลี่ยนใหม่
ไม่มีเป็นแบบ อย่างนี้อ่าฮะ
นะฮะ คอนโซลตัวนี้
ค่ะ
แตกต่างจากตัวเก่าคือตัวเก่ามันจะเป็นแบบเป็นเนื้อนุ่มๆนุ่มๆแบบเป็นเหมือนเยลลี่เจลอะ
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
นุ่มๆแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคอนโซลที่แข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เพิ่มในส่วนของฟองน้ำเป็นนวมบางๆมาใช่ไหม
ใช่ไหมมันเป็นเหมือน
กดเวลากดแล้วมันจะ
มันเป็นสัมผัสเหมือนเป็นหนังหรือเป็นอะไรไม่ได้เป็นคอนโซลปกติเป็นพลาสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
ใช่ จ้า อันนี้ไม่จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีไซน์ตรงกลางจะเปลี่ยนใหม่วิทยุจะเปลี่ยนใหม่
อ่าฮะ
ฟังก์ชันแอร์ก็จะเปลี่ยนใหม่
อืม
นะครับ ยาวมาถึงคอนโซลเลยด้านตรงเกียร์ก็จะเปลี่ยนเป็นลายไม้ที่แบบว่า
นี่ อันนี้ อ่า
ดูทันสมัยมากขึ้น
ดูมีระดับ
ใช่ครับผม
ไม่ดูแก่แล้ว
นั่นดูแก่แล้วนะครับ
อ่า
จุดพิเศษในรถเลยคือตัวนี้เลยครับ
ค่ะ
ฟังก์ชันนี้ครับ
อันนี้คืออะไรคะพี่ต่อขา
บางคนก็เรียกเป็น iCharge มันเรียกได้หลายชื่อมากเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ
อ่า
แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะ
ค่ะ
ตัวนี้ถ้าโทรศัพท์รุ่นไหนที่ support ในการชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สาย
อ
สามารถืทำการ
ม
synchronize แล้วเอาโทรศัพท์มาวางปุ๊บเนี่ยคุณสามารถชาร์จแบตได้เลย
อ๋อ อ๋อดีงามอันนี้คือจุดเด่นอีกข้อหนึ่ง
อันนี้คือจุดเด่น นะฮะ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งคือตัวนี้คือวางปุ๊บคือคุณชาร์จได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับผมนะลำดับต่อมาคือหน้าปัดนะครับหน้าปัดของเขาเนี่ยหรือว่าเรือนไมล์ที่เราเรียกกันเนี่ย
อืม ค่ะ อ่าฮะ นี่ ค่ะ
ตัวเก่าจะไม่มีจอตรงกลางที่เป็น LED
อ่าฮะ
ตัวนี้เนี่ยเป็น
นี้
LED แล้วซึ่ง
ค่ะ
บอกการทำงานบอกทุกอย่างเลยรถผิดปกติอาการจะเป็นยังไง
อืม อ๋อ
หรือคุณลืมปิดประตูไหมหรืออะไรไหมเนี่ยซึ่งตรงนี้คือเขาจะฟ้องทันที
อ่าอย่างเช่นอย่างนี้ อ๋อ
นะครับผมนะส่วนพวงมาลัย multifunction ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะครับแบบนี้ก็คือ มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็รุ่นนี้ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะครับ Airbag เนี่ยเขาก็จะมีหลักๆที่เราเห็นคือเราจะเห็นแค่คู่หน้า
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เห็นหลักๆแต่ตัวนี้นะเบาะที่น้องอิ่มนั่งอยู่ตอนนี้ซึ่งเป็นเบาะหนังแท้แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่า
ตัวนี้ปีกด้านซ้ายและด้านขวา
ค่ะ
ของเบาะทั้งสองตัวจะมีแอร์แบ็กเสริมขึ้นมาซึ่งเป็นแอร์แบ็กลูกใหญ่กว่าเดิม
จริงเหรออันนี้เอาดีๆ
ใช่ครับ
อันหนุ่มจริงใช่ไหม
จริงๆนี่จริงๆ
<laughs> จริงเหรอ
จะอยู่ฝั่งด้านนู้นครับ
เหรอ
มันจะมีป้ายแอร์แบ็กอยู่
ไหนวะ
เห็นไหมฮะ
ไหนนะ
อยู่ตรงปีกเบาะครับผม
อ๋อหาก่อน ไหนอ๋อนี่ไง
นั่นไงนะฮะนั่นแหละ
อ๋อ
นั่นแหละครับนั่นคือแอร์แบ็ก
อันนี้
แอร์แบ็กลูกนี้จะ
แต่ก็ไม่เห็นไง
ใช่นะ
<laughs> นี่นี่นี่
แอร์แบ็กลูกนี้จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ประสิทธิภาพในการจุดระเบิดถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆเวลาแอร์แบ็กมันระเบิด
มันทำงานยังไงอะ
มันจะระเบิดเป็นปีกข้างครับ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอตัวออกมาตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ครับเต็มบาร์เลย
อ๋อ
ใช่ ตัวนี้คือเต็มบาร์เลยซึ่งตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เช่นเดียวกันซึ่ง
อื ม
เทคโนโลยีเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคือลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจ
อืม ค่ะ
ในความที่เป็น Camry
ค่ะ
แต่มีงบประมาณที่เราประมาณเนี้ย
อ่า
นะเพราะว่าท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะบอกราคานะครับ
ค่ะ
ก็ลองดูแล้วกัน
ก็ลองดูเป็นตัวเลือก
ทีนี้เนี่ย มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดด้อยของเขา
ค่ะ ยังไงเอ่ย
รุ่นนี้เนี่ยคือมันเป็นรุ่นท็อปก็จริง 2.0G
ค่ะ
โดยปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นท็อปก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี 06 จนถึงปี 2013
อ่าฮะ
จอตัวนี้มันจะเป็นจอ DVD
จอดีวีดี
ใช่ แต่รุ่นนี้คือจุดด้อยคือรุ่นนี้มันจะไม่ใช่หน้าจอที่เป็น DVD
อ่า
ดังนั้นคือรุ่นนี้ถ้าใครลูกค้าท่านใดอยากจะแบบว่าดูกล้องหลัง
อ่า
ดู DVD
ฮะ เปลี่ยนได้ไหม
เปิดการ์ตูนก็ต้องไปเปลี่ยนเอา
ค่ะ อ๋อต้องไปเปลี่ยนเอง
อันนี้คือจุดด้อยเลยนะทุกอย่างฟังก์ชันคุณมาเต็มหมดทุกอย่างแต่ตรงนี้เอง
อืม แต่แค่ ตรงนี้ไม่มีให้
ตรงนี้ไม่มีให้นะครับ อันนี้คือข้อแรก
อืม
อันดับที่2คือเบาะที่น้องอิ่มนั่งอยู่
ค่ะ
จะเห็นว่าจะเป็นรูแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเป็นของเดิมก่อนหน้านี้ มันจะมีปุ่มหมุนเป็นพัดลมเป่าก้น
ค่ะ อ่าอ่าอ่า เป็นแบบระบายอากาศ
เป่าให้ก้นเราเย็นขึ้นแต่รุ่นนี้จะไม่มี
อ่า อ่านึกออกนึกออกไม่มีอืม
นะรุ่นนี้จะไม่มีแบบ
รุ่นนี้ไม่มีแลุ้ว
หมนปรับความแรงและไม่มี
อ่า
นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสองเรื่องหลักๆ ที่เป็นจุดด้อย
อืม
นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองดูใครที่ชอบรุ่นนี้นะครับ
อืม
ชื่นชอบมาเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ที่แน่นอน Camry ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีปัจจุบัน
ค่ะ
ยังคงมีม่านหลังไฟฟ้าอยู่เหมือนเดิม
เออ
หลายคนไม่รู้นะ บางทีคนคิดว่าปุ่มนี้ปุ่มไล่ฝ้า จริงๆปุ่มนี้คือม่านหลังนะครับเดี๋ยวตากล้องกลับนิดนึงนะครับไม่เป็นไรดูไปพร้อมๆกัน
อ๋อ อ่า นี
นี่ฮะ ม่านหลังไฟฟ้าครับ
่ อ่า
นะ และก็ที่สำคัญเลยคือ ถ้าคุณเปิดม่านหลังไฟฟ้าไว้นะน้องอิ๋มเหยียบเบรกให้พี่หน่อย
ค่ะ เหยียบเบรกเหรอคะ
เหยียบเบรกไว้เหยียบเบรกแน่นๆไว้ลูกเหยียบเบรกนะ เข้าเกียร์ให้หลังครับ ม่านตัวนี้นะครับ จะถูกพับเก็บเองโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
ไม่บังสายตาเรา
ไม่ต้องไอ้นี่แหละ
ใช่เราไม่ต้องกลัวแล้วเวลาเราเข้าเกียร์ P เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะกลับเด้งขึ้นเราเหมือนเดิม
อ๋อมันก็ขึ้นมาให
ใช่นะฮะตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่โดดเด่นตั้งแต่
้ อ
Camry ปี 06 จนถึงโฉมปีปัจจุบัน
ืม อ๋
นะเรียกว่าฟังก์ชันนี้มีเยอะมากมายนะครับ
อ อืม
ซึ่งเราบอกไปก็คงจะไม่หมดหรอกนะครับม่านด้านข้างมีครบหมดอ่ะ
ค่ะ นี่
เดี๋ยวผมให้น้องอุ้มอิ๋มไปเคาะราคาพิเศษกันนะครับ วันนี้พี่ป๋องก็
พี่ป๋อง
นานๆทีมาที
ค่ะ
นะอ่ะป้าเดี๋ยวเราไปดู สรุปราคาด้านนอกกันนะครับผมนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ
ไปค่ะ ไปค่ะนะคะดูฟังก์ชันนะคะแล้วก็ในส่วนของข้อแตกต่างนะคะ
ไปดูกันนะฮะ มาเลย ใช่ฮะ
ที่เป็นจุดเด่นนะคะแล้วก็จุดด้อยของคันนี้ไปแล้วนะคะราคาอ่ะ
ใช่ครับ
ราคา
ราคานะครับผมให้
ค่ะ
คือเราทวนก่อนว่า Toyota รุ่นนี้นะครับเป็น Toyota Camry 2.0G ปี
อ่า
2015 นะครับ
15
ราคานะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ป้ายแดงก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นล้าน
ถูกต้องแคมรี่หลักล้านออกใหม่หลักล้านแน่นอน
นะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นล้านนะครับ เฉพาะรีวิวนี้นะครับผมนะ
ค่ะ
629,000 บาท
29,000 บาท
นะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับแล้วยิ่งใครมีสลิปคาร์บอนมาหาเราที่แรกนะครับโหไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ค่ะ มีส่วนลดให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมนะ
นะคะส่วนลดให้ด้วยสำหรับ
แล้วก็ มีโปรใช่ไหมที่น้องหมีบอกไปนะครับ
ถูกต้องนะคะก็โปรที่กล่าวไป ต้นรายการนะคะ ก็คือช่วงนี้ถึงสิ้นเดือนนะคะก็คือนะคะเฮียใจดีช่วยผ่อนให้นะคะ
มีอะไรบ้างทวนอีกทีนึง
5 เดือนด้วยกันนะคะเราผ่อนให้เลยเดือนถึงละ
ครับ
3,000 บาทนั่นเองให้ถึง
เอาวะ
5 เดือน
นี่อย่างคันนี้นี่600,000 กว่าปกติผ่อนเดือนละ 11,000 นี่เท่ากับคุณผ่อนเดือนละ 7,000 กว่า 5 เดือน
ผ่อน 7,000 บาท 5 เดือนนะ
โอ้โหนะฮะ
นะคะ ใครที่สนใจนะคะ
มี camry ขับแล้ว
แล้วก็อยากได้คันนี้ก็ถ้าสะดวกก็ทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้ได้นะคะ ที่ด้านล่างคลิปนั่นเองนะจ๊ะ
ได้เลยครับผม นะฮะยังไงมีอะไรก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์นะครับ
ค่ะ
0949236666 นะครับโทรได้เลยครับผมตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกด Subscribe กดติดตามมาไว้ด้วยนะครับเปิดกระดิ่งไว้นะครับคุณจะได้ภาพรีวิวดีๆแบบนี้นะครับจุดเด่นจุดด้อย
ค่ะ
รถยนต์รุ่นต่อไป
ว่าเราจะเป็นคันไหน
เดี๋ยวเรามาเจอกันอีก ใช่ฮะเจอนะครับวันนี้เราไปด้วยครับผมสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ค่ะ